ฉันเฝ้าได้แต่เธอหลบใจ ฉันมองเห็นแต่ฉันรู้ไป ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ใจ แต่บางทีผมอาจจะแรป แรปไปแรปมาแล้วก็แรปแบบ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดทำให้ร้านค้าขายของต่างๆมันเงียบเหลือเกิน มองไปทางไหนคนก็บางตา รัฐบาลก็บอกว่าถ้าใครอยากอยู่บ้านให้กักตัวเองสิบสี่วัน โอ้ แล้วพวกที่ไม่มีเงินเดือนก็มีเงินน้อยเงินก็จะขัดข้อง จะเอาเงินไหนใช้จ่ายกันล่ะทีนี้นี่ วัคซีนโควิดกว่าจะมาก็ตั้งแต่เดือนไอ้ กลางเดือนนี้ปีหกสี่ สถานการณ์โลกตอนนี้นี่มันช่างวุ่นวายเหลือเกิน โรคระบาดในปี สองพันยี่สิบ ข้ามมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังจะไม่คลี่คลาย โอลิมปิกก็จะจัดที่โตเกียว ภายในกลางเดือนนี้ กลางปีนี้ แต่บางทีเราก็มอง แต่มันมีข่าวว่านะ หลังจากที่กรณีของคุณคงทราบนะครับ กรณีของแจ็คหม่านะฮะ ที่เขาพูดอะไรอ่ะ เกี่ยวกับ รัฐบาลจีนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปสองเดือนนะ บางทีเราก็ควรคิดเยอะๆนะก่อนพูดนะ เพราะมันไม่มีใครใหญ่เท่ากับ เท่ากับประเทศฮะ ประเทศนี้น่าจะใหญ่กว่าฮะ ขอดูละ ต่อให้คุณ มีเงินมากขนาดไหน คุณก็ไม่สามารถใหญ่กว่าประเทศได้ฮะ ผมก็ลงคลิปไปห้าร้อยคลิปแล้ว จนหนทางที่จะผ่านกฎเนี่ยมันช่างอีกไกลเหลือเกินเลย ผ่านกฎ YouTube เนี่ย สี่พัน ชั่วโมงมันยากนะ แต่ก็จะสู้ต่อไป ทำไปเรื่อยๆ บางทีเราทำเยอะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ เราอยากอัดคลิปอะไรก็อัดเลย มันแบบบางครั้งมันก็ไม่ได้มีลิมิตอะ ส่วนเรื่องที่ทำไปแล้วก็ไม่มีคนดูก็บางเรื่องก็จะไม่ทำต่อ แต่ถ้าอาจจะคิดว่าเรื่องที่ เราจะอัดอะไรก็ คิดแล้วก็จะอัด แต่แปลกนะโควิด โควิดมันหนักนะ มันหนักมากเลย ผมก็คาดการณ์ว่าราคาหุ้นมันจะตกนะ แต่มันกลับสวนทางกันนะครับ โควิดหนักเขาก็จัดเป็นพื้นที่เสี่ยงแล้วก็เป็นโซนแบบสีแดง สีส้ม สี สีเขียว แต่ประเทศไทยเนี่ย ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่มีสีเขียวแล้ว มีแต่สีแดง สีส้ม สวนทางกับดัชนีเซ็ตมากเลย ดัชนีเซ็ตเนี่ย ขึ้น แล้วหุ้นก็ขึ้นนะ ผมก็ได้ดูว่ามันมันเกิดจากการที่ อเมริกาเนี่ยทำ คิว อี ทำให้เงินมันล้นระบบ แล้วคนที่จะไปฝากธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยมันก็ได้น้อย ก็เลยต้องเอามาลงทุนในหุ้นนะ บอกยากเหมือนกันนะ แต่เราเวลาทำอะไรเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงครับ เหมือนกับเขาเคยบอกว่าอย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว คุณก็กระจายความเสี่ยงไปหลายๆอย่าง ผมว่า บางทีนะเงินมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ใช่เลือกนะระหว่างแบบ คนที่เรารักกับเงินแสนล้านเนี่ย ผมก็เลือกคนที่เรารักนะฮะ เงินมันมีค่าก็จริงแต่ คนที่เรารักมันมีค่ามากกว่าครับผมว่า คนที่เรารักมันประเมินค่าไม่ได้ฮะ